6 ราศีดวงมีลาภใหญ่ โชคลาภไหลมา ดวงชะตารุ่งเรือง เฟื่องฟูเต็มไปด้วยเงินทอง ดวงดีกำลังจะมีลาภใหญ่ก้อนโต แบบโชคลาภไหลมา ดวงชะตารุ่งเรืองแบบสุดๆ อะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทอง รับรองว่าปัง รวมไปถึงการงาน การเงิน ลาภด้านต่างๆ เข้ามาหมด มิถุนายน 2567 นี้ ปังกันแบบไม่หยุด เฟื่องฟูไปด้วยเรื่องของเงิน มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้รับทรัพย์ ถูกหวย รวยปังเกินต้าน คุณมีลุ้นที่จะได้จับเงินแสน เงินล้าน เงินก้อนโต ไม่ใช่โชคลาภก้อนเล็กๆแน่ เงินทองหล่นทับไม่เกินจริง ช่วงนี้ต้องรีบกอบโกย ได้แก่ ราศีตุล ราศีกุม ราศีมีน ราศีมิถุน ราศีมังกร ราศีเมษ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ